นกน้อยอยากบินสูง กลางทุ่งกว้างใหญ่ที่มีลมพัดเอื่อย และต้นหญ้าโยกไหว นกน้อยตัวเล็กๆมีชื่อว่า ปีกแสง อาศัยอยู่ในรังบนต้นไม้สูง แม้ว่ารังนั้นจะดูปลอดภัยและอบอุ่น แต่ใจของปีกแสงกลับกระตุกทุกครั้งที่เห็นนกตัวอื่นๆ โบยบินสูงขึ้นฟ้าจนลับตา ทำไมเราถึงบินไม่ได้เหมือนนกตัวอื่นนะ ปีกแสงมักคิดแบบนี้ในทุกๆวัน เขารู้ว่าปีกของตัวเองเล็กและยังไม่แข็งแรง วันหนึ่ง ในขณะที่กำลังนั่งมองท้องฟ้า เขาเห็นนกอินทรีตัวโต บินทะยานผ่านเมฆอย่างสง่างาม มันเหมือนเสียงลมพูดกับเขาว่า เจ้าก็ทำได้ ถ้าเจ้าไม่หยุดพยายาม เช้าวันรุ่งขึ้น ปีกแสงเดินไปยืนบนขอบรัง ท้องฟ้าสีครามเปิดกว้าง ราวกับเชิญชวนให้เขากางปีกออก โอเค แค่กระโดดลงไปแล้วกระพือปีกให้แรง แค่นั้นเอง ปีกแสงพูดปลอบใจตัวเอง ก่อนจะกระโดดออกจากรัง ลมตีหน้าแรงกว่าที่เขาคาดไว้ ปีกแสงกระพือปีกอย่างสุดกำลัง แต่ร่างเล็กๆของเขากลับหมุนคว้างเหมือนใบไม้ร่วง เขาตกลงมากองบนพื้นนุ่มๆของพุ่มหญ้า บินไม่ได้ไม่ได้แปลว่าล้มเหลวหรอกนา ปีกแสงหัวเราะเบาๆกับตัวเอง แล้วลองกระโดดดูอีกครั้ง ระหว่างที่กำลังฝึกบินอย่างขยันขันแข็ง ปีกแสงได้พบกับริบบิ้น ผีเสื้อตัวน้อยที่มีลายปีกสีรุ้งสวยงาม ริบบิ้นกำลังบินอยู่ใกล้ๆ แต่จู่ๆก็ถูกลมพัดแรงจนเซเกือบตก ปีกแสงรีบกระโดดเข้าไปช่วยพยุงริบบิ้นไว้ แม้จะไม่ได้เก่งเรื่องบิน แต่เขาก็มีความพยายามที่จะทำให้ดีที่สุด ขอบคุณนะเจ้าตัวเล็ก ริบบิ้นพูดพร้อมรอยยิ้ม และเธอก็เล่าให้ฟังว่า เธอเคยสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง เพราะเคยถูกพายุพัดจนปีกฉีกขาด แต่เธอก็ฝึกบินใหม่จนสำเร็จ ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่การบินสูงเท่านั้น แต่อยู่ที่การล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ริบบิ้นให้กำลังใจ ปีกแสงเมื่อได้รับพลังก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้ง เขาเริ่มฝึกบินอีกครั้ง โดยมีริบบิ้นคอยเป็นกำลังใจให้ ช่วงเย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทา ลมเริ่มพัดแรงจนต้นไม้โยก ปีกแสงมองขึ้นไปและรู้ว่านี่คือโอกาสสำคัญ ถ้าเราบินได้ในพายุ เราต้องบินได้สูงกว่าที่เคยแน่ๆ เขากางปีกและกระโดดออกไปโดยไม่รอช้า ลมพัดแรงเกือบทำให้ปีกเล็กๆของเขาเสียสมดุล แต่เขาก็พยายามกระพือปีกให้มั่นคง ท่ามกลางความยากลำบาก ปีกแสงมองเห็นสายรุ้งเล็กๆ ปรากฏที่ขอบฟ้า เหมือนเป็นสัญญาณว่าเขากำลังเข้าใกล้ความสำเร็จ หลังจากต่อสู้กับลมแรงและพายุฝน เขาก็สามารถบินขึ้นสูงกว่าที่เคย จนเห็นยอดเขาที่อยู่ไกลลิบ นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้ถึงความภูมิใจ ในความพยายามของตัวเอง เมื่อพายุสงบ ปีกแสงพบว่าท้องฟ้ากลับมาสดใสและเต็มไปด้วยดวงดาว เขาจึงตัดสินใจบินไปให้สุดเท่าที่จะทำได้ การบินครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เพื่อสัมผัสอิสระที่แท้จริง เขาพุ่งทะยานผ่านกลุ่มเมฆ มองเห็นทุ่งกว้าง และหมู่บ้านที่อยู่ไกลลิบลิ่วเบื้องล่าง เมื่อปีกแสงหยุดอยู่กลางท้องฟ้า เขาก็รู้ว่าความกลัวที่เคยกักขังเขาได้สลายหายไปหมดแล้ว เขาบินไปจนถึงจุดที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเขาได้อีก ดวงดาวบนท้องฟ้าส่องประกาย เหมือนจะบอกว่า เจ้าทำได้แล้ว ตะเกียงวิเศษ ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา อารอนเป็นเด็กที่ช่างฝันและชอบการผจญภัย วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังสำรวจป่าหมู่บ้าน เขาสะดุดกับบางสิ่งที่โผล่ออกมาจากพื้นดิน มันคือตะเกียงเก่าแก่ ที่มีลวดลายซับซ้อน เหมือนสัญลักษณ์โบราณ อารอนปัดฝุ่นออกและเฝ้าดูมันด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อเขาลองถูตะเกียงเหมือนในนิทานที่เขาเคยได้ยิน กลับไม่มีควันหรือจินนี่ปรากฏออกมา แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นในหัวของเขา มันไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงของตะเกียง ยินดีที่ได้พบเจ้า เจ้าคือผู้ครอบครองคนใหม่ของข้า แต่ข้าบอกก่อนว่าข้าทำตามคำปรารถนาแบบธรรมดาไม่ได้ แล้วเจ้าให้พรแบบไหน อารอนถามในใจด้วยความสงสัย ข้าสามารถเปลี่ยนความปรารถนาของเจ้าให้กลายเป็นบทเรียนล้ำค่า เจ้าพร้อมหรือยังที่จะลอง อารอนยังคงไม่เข้าใจความหมายของตะเกียง แต่เขาตัดสินใจขอลอง ข้าอยากมีทองคำมากมาย เพื่อช่วยครอบครัวของข้า ทันทีที่สิ้นเสียง ตะเกียงก็ส่งอารอนไปยังถ้ำมืด ที่เต็มไปด้วยทองคำมหาศาล อารอนดีใจจนกระโดดโลดเต้น แต่เมื่อเขาพยายามแบกทองคำกลับบ้าน เขาก็พบว่า ทองคำมีน้ำหนักมาก จนเขาแทบขยับไม่ได้ ในถ้ำเขาได้พบกับชายแก่คนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ท่ามกลางทองคำ ชายแก่เล่าให้เขาฟังว่า เขาเป็นคนที่โลภและขอพรให้ได้ทองคำมากมายจากตะเกียง แต่สุดท้ายแล้ว เขากลับติดอยู่ในถ้ำนี้ตลอดไป อารอนลองคิดใหม่ เขาขอให้ตะเกียงมอบพลังวิเศษให้เขาบินได้ ข้าอยากบินได้เหมือนนก จะได้เห็นโลกกว้างและอิสระ ตะเกียงตอบสนองทันที ปีกโปร่งแสงงอกขึ้นจากหลังของอารอน เขาตื่นเต้นและบินขึ้นทะยานสู่ฟ้า แต่เมื่อเขาบินขึ้นไปสูงเกิน เขาก็รู้สึกถึงความหนาวเย็น และปีกของเขาก็เริ่มอ่อนล้า ในที่สุดเขาก็สูญเสียการควบคุม และร่วงลงสู่ทะเลสาบ โชคดีที่น้ำช่วยรับเขาไว้ ชาวประมงที่อยู่ใกล้ๆ ช่วยพาเขากลับเข้าฝั่ง หลังจากสองคำขอที่ไม่เป็นไปตามคาด เขาก็เริ่มไตร่ตรองมากขึ้น ครั้งนี้เขาไม่ได้ขอสิ่งที่ดูยิ่งใหญ่ แต่เขาขอ ข้าปรารถนาให้รู้ว่า สิ่งใดคือความสุขที่แท้จริง ตะเกียงส่งอารอนไปยังหมู่บ้าน ที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ยิ้มแย้ม แม้พวกเขาจะอยู่ในบ้านที่เรียบง่าย และไม่มีสมบัติหรูหรา แต่ทุกคนดูมีความสุขอย่างแท้จริง อารอนได้พูดคุยกับผู้เฒ่าของหมู่บ้าน ผู้เฒ่าเล่าให้ฟังว่า ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งของ แต่มาจากความรัก ความสัมพันธ์ และความพอใจในสิ่งที่มี ในที่สุด อารอนก็กลับมาหาตะเกียงเป็นครั้งสุดท้าย แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ขอพรสิ่งใดเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่เขาขอให้ตะเกียงมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่หมู่บ้านของเขา ตะเกียงทำตามคำขอ หมู่บ้านของอารอนได้รับน้ำสะอาดสำหรับเกษตร ดินดีสำหรับเพาะปลูก และผลผลิตอุดมสมบูรณ์ แต่แทนที่จะหยุดเพียงเท่านี้ อารอนได้ใช้บทเรียนที่ได้รับจากตะเกียงในการช่วยเหลือผู้อื่น